สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง Samong นะครับ ที่อ่านว่า Samong จากเอกสารสรุปหลักการที่เราได้มา เป้าหมายก็คือเออทำความเข้าใจกรอบคิดนี้ที่เน้นแก้ปัญหาซับซ้อน แล้วก็สร้างการเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืนนะครับ
ใช่ค่ะ หัวใจหลักๆ เลยนะคะ ที่เอกสารนี้พยายามจะสื่อสารออกมาก็คือการมองให้ลึกลงไป คือไม่ใช่แค่แก้ปัญหาผิวเผิน แต่ไปแก้ที่โครงสร้างเลย ซึ่งสมองหรือ Samong เนี่ยชี้ว่าเป็นเอ่อรากเหง้าของปัญหาหลาย ๆ อย่างที่เราเจอเจอกันอยู่เนี่ยแหละค่ะ ลองมาดูกันค่ะว่าแนวคิดนี้มีอะไรน่าสนใจบ้าง
ครับ โอเคครับ พอพูดถึงปัญหาเอกสารก็เริ่มด้วยเอ่อปัญหาคลาสสิกเลยนะครับ เรื่องโครงสร้างเดิมๆที่มันติดขัดทำงานแยกส่วนกันไปหมด เหมือนเอ่อเหมือนภาพเมืองที่ต่างคนต่างสร้างถนน ไม่เชื่อมกันเลย
อืม ใช่ค่ะ มันก็จะวุ่นวายใช่ไหมคะ ซึ่งจุดเปลี่ยนสำคัญตามแนวคิดของ Samong Samong เนี่ย ก็คือต้องมีการตื่นรู้ก่อนเลย คือต้องยอมรับว่า เออ ระบบเดิมมันอาจจะไปต่อยากแล้วนะ แล้วก็ต้องกล้าเปลี่ยน โดยมีสติเป็นแกนหลักอย่างที่เอกสารเขาใช้คำว่า เรียนรู้อดีตก้าวสู่การเปลี่ยนแปลง แล้วก็เน้นว่าสติคือพื้นฐาน คือต้องรู้ตัวก่อน ต้องกลั่นกรองข้อมูลก่อนจะตัดสินใจทำอะไรลงไป
การมีสติยอมรับความจริงนี่ อืม เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีเลยครับ แต่ว่าพอจะลงมือแก้จริง ๆ แนวคิดบูรณาการที่ Samong Samong พูดถึงเนี่ย คือมันจะเกิดขึ้นได้ยังไงครับ ในเมื่อการทำงานแยกส่วนมันดูฝังรากลึกมาก ๆ เลย
เป็นคำถามที่ดีค่ะ คือเอกสารเขาก็เน้นนะคะว่า แทนที่เราจะไปซ่อมทีละจุดทีละปัญหานะคะ ต้องมองภาพรวมแล้วก็พยายามเชื่อมโยงทุกส่วนเข้าด้วยกัน เหมือนเอ่อเหมือนเราจะวางผังเมืองใหม่เลย ไม่ใช่แค่ไปปะถนนเก่าๆ คอนเซปต์ก็คือสร้างเป็นเหมือนพิมพ์เขียวหรือ blueprint นะคะ ที่ทุกส่วนเห็นภาพเดียวกัน แล้วก็สร้าง solution ที่มันครอบคลุมจริง ๆ แม้ว่าในทางปฏิบัติมันจะท้าทายนะคะ แต่แนวคิดคือต้องเริ่มจากตรงนี้ละค่ะ
ครับครับ เข้าใจเป้าหมายแล้วครับว่าต้องมองภาพใหญ่ ทีนี้เอ่อมาถึงส่วนเทคโนโลยีบ้าง หัวใจสำคัญที่พูดถึงกันเยอะในเอกสารคือ สถาปัตยกรรม ISTE หรือที่อ่านว่า ISTE อันนี้มันคืออะไรครับเนี่ย
ISTE หรือ ISTE นะคะ อันนี้เป็นเหมือนรากฐานสำคัญมาก ๆ เลยค่ะ เขาเปรียบเหมือนเป็น ดี เอ็น เอ หรือเป็นต้นไม้ใหญ่ที่แข็งแรงมาก ๆ ในเอกสารใช้คำคมเลยนะว่า ISTE รากฐานมาตรฐาน where applications become agents แนวคิดหลักๆ ก็คือสร้างมาตรฐานกลางขึ้นมา ให้แอปพลิเคชันต่างๆ ไม่ว่าจะใครทำก็ตาม สามารถคุยกันได้ทำงานร่วมกันได้ ผ่านสิ่งที่เขาเรียกว่า agents นะคะ
อืม
ตัวแทนดิจิทัลนี่มันคือแอปแบบใหม่หรอครับ หรือว่าเป็นบอทหรืออะไรกันแน่
อืม จะมองว่าเป็นตัวแทนดิจิตอลก็ได้ค่ะ ของคนหรือขององค์กร ของหน่วยธุรกิจก็ได้ ซึ่งตัวแทนพวกนี้สร้างขึ้นบนมาตรฐาน ไอ เอส ที ไอ เอส ที เนี่ยแหละค่ะทำให้ agents มันแลกเปลี่ยนข้อมูลทำงานร่วมกันได้จริง ๆ ไม่ใช่แบบต่างคนต่างทำเหมือนเดิม
แล้วอะไรที่ทำให้ ไอ เอส ที ไอ เอส ที มันทำแบบนั้นได้จริงเหรอครับ ฟังดูเหมือนจะซับซ้อนอยู่เหมือนกันนะ
กลไกหลักๆ ที่เขาอธิบายไว้นะคะ ก็คือสิ่งที่เรียกว่า inheritance ค่ะ หรือการสืบทอดคุณสมบัติ คล้ายๆ อืม คล้ายๆ กับพันธุกรรมเลยค่ะ คือมันจะมีโค้ดหรือคำสั่งพื้นฐานที่เป็นมาตรฐานกลางอยู่แล้ว แล้ว agents ใหม่ๆ หรือแอปใหม่ๆ เนี่ย สามารถดึงเอามาตรฐานตรงนั้นไปใช้ซ้ำได้เลย ต่อยอดได้เลย เหมือนมีพิมพ์เขียวตั้งต้นให้ ไม่ต้องเริ่มจากศูนย์ทุกครั้งไป อันนี้ก็จะช่วยลดความซับซ้อน ลดต้นทุน แล้วก็ทำให้ทั้งระบบมันพัฒนาไปในทิศทางเดียวกันได้ง่ายขึ้นค่ะ
อ๋อ พอเห็นภาพครับ เหมือนมีตัวต่อเลโก้มาตรฐานให้ทุกคนหยิบไปสร้างต่อได้เลย ซึ่งอันนี้ก็น่าจะเชื่อมโยงไปถึง Samong ซูเปอร์แอปที่เอกสารพูดถึงด้วยใช่ไหมครับ ว่าเป็นการเอา ไอ เอส ที ไอ เอส ที มาใช้จริง
ถูกต้องเลยค่ะ ตัว Super App ก็เป็นเหมือนตัวอย่างรูปธรรมของการรวมบริการต่างๆ มาอยู่บนฐาน ไอ เอส ที ไอ เอส ที เดียวกัน เอกสารเขาเปรียบเทียบได้น่าสนใจนะคะ ว่าเหมือนการสร้างทางด่วนคู่ขนานขึ้นมา คือมีระบบเดิมที่อาจจะช้าอาจจะติดขัดอยู่ ก็สร้างทางด่วนใหม่นี้ขึ้นมาคู่กันไปเลย ให้บริการต่างๆ มันไหลลื่นขึ้น รวดเร็วขึ้น
ครับครับ แล้วนอกจาก ไอ เอส ที ไอ เอส ที กับ Super App เนี่ย มีเครื่องมืออื่นอีกไหมครับ ที่มาช่วยสนับสนุนแนวคิดนี้
นี้พูดถึงเหมือนกันค่ะ พูดถึงดิจิ t a ลแพลตฟอร์มแล้วก็ SaaS หรือ Software as a Service ตัวแพลตฟอร์มก็ทำหน้าที่คล้ายๆ เป็นตลาดกลางที่เชื่อม agents ต่างๆ เข้าด้วยกัน ส่วน SaaS หรือซอฟต์แวร์แบบเช่าใช้ผ่านเน็ตเนี่ย ก็เป็นเครื่องมือที่ทำให้เทคโนโลยีมันเข้าถึงง่ายขึ้น มันยืดหยุ่น คือองค์กรต่างๆ ไม่ต้องลงทุนโครงสร้างพื้นฐานเองทั้งหมด ก็เอา ไอ เอส ที พี ไปปรับใช้ได้สะดวกขึ้นค่ะ
ฟังดูเทคโนโลยีเป็นหัวใจสำคัญเลยนะครับ แต่ก็ยังมีประเด็นเรื่องคนกับ เอ ไอ ที่ Samong Samong พูดถึงเนี่ยแหละครับ ที่ผมว่าน่าสนใจ คือเอกสารดูจะให้น้ำหนักกับมนุษย์ค่อนข้างมาก ทั้งๆที่เทรนด์ตอนนี้เหมือนจะเน้น เอ ไอ นำไปเลย
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นจุดที่น่าสนใจจริง ๆ แล้วก็อาจจะต่างจากแนวทางอื่นนิดหน่อยนะคะ คือ Samong Samong เนี่ยมอง เอ ไอ เป็นเครื่องมือที่มีพลังมาก แต่ไม่ใช่คนควบคุม ไม่ใช่คำตอบสุดท้าย เพราะ เอ ไอ เองถ้าขาดการกำกับดูแลที่ดี มันก็อาจจะสร้างปัญหาใหม่ ๆ ขึ้นมาได้เหมือนกันค่ะ
หมายความว่าต่อให้ เอ ไอ เก่งแค่ไหน สุดท้ายการตัดสินใจสำคัญสำคัญก็ยังต้องอยู่ที่มนุษย์ แต่
การกลับไปพึ่งสติของมนุษย์นี่ มันจะไม่ทำให้ช้าลงหรือว่าเกิดความไม่แน่นอนมากขึ้นเหรอครับ
เป็นข้อสังเกตที่ดีเลยค่ะ เอกสารเขาย้ำชัดนะคะว่ามนุษย์คือผู้ควบคุม แต่มันไม่ใช่การปฏิเสธ เอ ไอ นะคะ แต่เป็นการใช้ เอ ไอ อย่างมีกลยุทธ์มากกว่า คือมนุษย์เราต้องใช้สติ ใช้ระบบคิดวิเคราะห์ กลั่นกรองข้อมูลเป้าหมายต่างๆ ให้ชัดเจนก่อน แล้วค่อยสั่งการให้ เอ ไอ ไปทำงานในส่วนที่มันเหมาะสม เหมือนเราเป็นคนขับรถนะคะ ที่ใช้ระบบช่วยเหลือเต็มไปหมดเลย แต่สุดท้ายเราก็ยังเป็นคนตัดสินใจว่าจะไปทางไหน จะเลี้ยวตอนไหน เพื่อให้มั่นใจว่าเทคโนโลยีมันมารับใช้เป้าหมายของเราจริง ๆ ไม่ใช่เราโดนเทคโนโลยีลากไปค่ะ
เข้าใจแล้วครับ สรุปแล้ววิสัยทัศน์ของ Samong Samong ก็คือการปฏิวัติเชิงโครงสร้างจริง ๆ นั่นแหละ ด้วยการสร้างทางด่วน หรือระบบนิเวศดิจิทัลใหม่ที่มีประสิทธิภาพมาก ๆ ขึ้น โดยมี ไอ เอส ที อี เป็นฐาน สร้างคู่ขนานไปกับระบบเดิม เพื่อนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงหรือ disruption ที่แก้ปัญหาเก่า ๆ ได้จริง ๆ
ใช่ค่ะ โดยรวมก็คือภาพนั้นเลยคือ สร้างระบบนิเวศดิจิทัลที่แข็งแรงจากฐานรากจริงๆ iStar Team แล้วก็ขับเคลื่อนด้วยความเข้าใจปัญหาอย่างลึกซึ้ง หรือสติที่ว่าทำงานแบบบูรณาการและที่สำคัญคือนำโดยมนุษย์ เพื่อแก้ปัญหาที่ซับซ้อน แล้วก็สร้างความยั่งยืนทางเทคโนโลยีในระยะยาวให้ได้ค่ะ
เป็นแนวคิดที่ อืม ทั้งท้าทายและก็น่าติดตามมาก ๆ ครับ ก่อนจะจบกันไปวันนี้มีคำถามทิ้งท้ายให้ไปลองขบคิดกันต่อนะครับ ในโลกที่ เอ ไอ มันพัฒนาไปเร็วมาก ๆ แบบนี้ การที่เรายังยืนหยัดจะรักษาพื้นที่ของสติ หรือความสามารถในการวิเคราะห์ตัดสินใจของมนุษย์เราเนี่ย ก่อนที่จะไปสั่งการ เอ ไอ ตามแนวทางของ Samong Samong สิ่งนี้มันจะกลายเป็นจุดแข็งที่สร้างความแตกต่าง หรือว่ามันจะเป็นคอขวดที่ไปจำกัดศักยภาพของการเปลี่ยนแปลงในอนาคตกันแน่ ลองนำไปคิดต่อยอดกันดูนะครับ